สวัสดีครับเพื่อนๆชาวดำยิงปลานะครับ วันนี้เราก็มาหาตกปลาน้ำโขงกันนะครับ ขอเปลี่ยนแนวหน่อยแล้วกัน มากับเจ้าตัวแสบนะครับ ลูกชายครับน้องกาฟิลครับผม สวัสดีครับวันเร็วสวัสดีครับวัน
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาหาตามล่าปลากดคังน้อยแม่น้ำโขงนะครับ ไม่รู้ว่าจะหมานหรือไม่หมานนะครับ สภาพน้ำวันนี้มันก็เป็นสีออกแดงๆนะครับ ตั้งแต่นู่นแหละสองสามวันที่แล้ว ซึ่งมันดำปลาดำยิงปลาไม่ได้นะครับ พวกเราก็เลยพากันมาหาตกปลาน้ำโขงเล่นกันนะครับ ช่วงนี้มาหาทำคลิปให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ได้รับชมกัน ข้างหน้านั้นก็จะมีเรือตกปลาของชาวบ้านอยู่นะครับ ซึ่งจอดทิ้งสมอตกปลาอยู่ที่ตรงแก่งกลางแม่น้ำโขงนะครับ ด้านหน้า นะครับ อุปกรณ์ของเราก็ ประมาณนี้นะครับ เอาเบ็ดมากัน สามสี่ คันนี่นะครับ เหยื่อก็จะเป็นไส้เดือนแล้วก็แมลงเม่าแล้วก็เหยื่อหมักนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวยังไงเรามารอติดตามชมผลงานกันนะครับ แต้มแรกมาแล้วครับ ปลากระแยงคันธงครับตัวนี้ กระแยงใหญ่ <laughs> มาแล้วหนึ่งแต้มแรก ไม่ได้ถ่ายตอนที่มันกินเบ็ดนะครับ แต้มสวยๆ โอเคครับ แต้มที่สองครับ ปลากระแยงน้อย <laughs> สองแต้มแล้วครับ ปลาเคืองน้อยครับ แต้มแรกปลาเคืองน้อย ลูกมันนะครับ ตัวใหญ่ไม่ได้เราก็เอาตัวน้อยๆนี่แหละ โอเค
เห็นไหมครับ มาแล้ว
มาแล้วมาเจอมาเจอเพื่อนครับ วันนี้เพื่อนมา ตามล่าหาปลากดคังกันนะครับ
นะครับมีคนมาด้วยครับ
เนี่ยสายเราอันนั้นน้ำใสน่ะสายนาย
สวัสดีครับ
ช่อง
บอลบัลลังก์นาคานะครับ
ช่องอะไรนะ
บัลลังก์นาคาออนทัวร์ครับ
ช่องบัลลังก์นาคาออนทัวร์นะครับ ฝากด้วยนะครับ ของทีมงานเพื่อนผมเองนะครับ อันนี้สายสาย fishing นะครับ ของผมมาสายดำ คนคนคนละสายกันนะครับวันนี้
ตอนถ้าน้ำใสผมต้องไปเรียนวิชาคุณ
ถ้าถ้าช่วงน้ำใสจะเป็นทางของผมนะครับ ก็คือดำดำยิงปลาอย่างเดียวนะครับ ส่วนตอนนี้น้ำแดงต้องยกให้เขาแล้วครับ ทีมงานบัลลังก์นาคานะครับ กับนายวุฒินะครับ หรือหรือหรือวุฒิเซียนพระหนองคายนะครับ <laughs> อุปกรณ์นะครับ ตอนนี้ทีมงานเขากำลังเตรียมอุปกรณ์ลงแม่น้ำโขงกันนะครับ
ช่วงนี้สนุกสนุกไม่ได้แทงหรอกครับ
ช่วงนี้โต๊ะโต๊ะสนุกเขาก็ปิดนะครับเขางดชุมนุม <laughs> นี่บ่เล่นเล่นกันอย่างนี้บ่
อย่างนี้เลย
โอ้เล่นลูกลูกตะกั่วลูกมองนะ
นี่แหละ
นี่แหละกินแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
แล้ว เราที่นี่หินเราผูกหินนะบ่
ถูกหินเอา ถ้าถ้าถ้าคุณมีตังค์หน่อยคุณก็ใช้ตะกั่วเอา
เฮ้ยเราซื้อบล็อกหล่อตะกั่วมาแล้วเด้แต่เราหาตะกั่วถูกๆยังไม่ได้เลย
แบตเตอรี่ไงเยอะแยะ
ไม่ไม่ตอนแรกว่าจะสั่งไอ้ตะกั่วไอ้ท้องปิงที่ว่าอยู่ทางไอ้ภาคกลางไงที่เขาขายกิโลละหกสิบบาทเจ็ดสิบบาทนะ
โอ้แบตเตอรี่ซื้อ
ว่าจะเอามาหล่ออยู่
ซื้อแบตเตอรี่เอา
อันนี้เขาเขาเล่นเหยื่อหมักกันนะครับวันนี้วันนี้เขาเล่นเหยื่อหมักไม่ใช่ปลานิลเน่านะครับวันนี้ วันนี้เหยื่อเหยื่อหมัก สูตรสูตรเฉพาะทางครับวันนี้
ใช่ครับ อันนี้สูตรของ ปักหินเลย ของเก่ง นี่ดูได้ครับดูดูดูได้ดูได้
นี่นี่นี่นะ ดูผลงานครับผลงาน
ผลงานชั่วโมง
ผลงานประมาณชั่วโมงหนึ่งครับอันนี้เขาไปตกกันมาที่หมายบ้านท่าม่วงนะครับเมื่อกี้นี้
เดี๋ยวบัลลังก์นาคาครับ
เหยื่อเหยื่อ เหยื่อของบอลบัลลังก์นาคานะครับตัวนี้ครับเหยื่อทำเองนะครับ
ครับ
ไปเราลงเลย
สน สนใจก็ทักใน YouTube หาบอลก็ได้นะครับ อ่าตอนนี้เรากำลังจะลงไปที่ด้านล่างกันแล้วนะครับแม่น้ำโขงครับผม ทางก็ค่อนข้างจะลำบากสักนิดนึง ทางลงหมาย เมื่อก่อนน้ำใสก็เป็นทางผมแล้วครับ มุดยิงอย่างเดียวครับแถวนี้ตรงนี้จะเป็นลานหินนะครับหินก้อนเท่าบ้านนั่น เขาเรียกหิน ทางนี้เรียกหินดินดานนะครับเป็นหินแดงๆเหมือนหิน ยังไงล่ะไม่รู้ภาคกลางเขาเรียกหินอะไรนะครับ
ลงไปลงไปนั่นเลยเหรอ
ใช่เมื่อก่อนน้ำใสเราไปดำใต้นั่นแหละมันเป็นโพรงเลย เป็นโพรงเป็นถ้ำนะเป็นเหมือนถ้ำนะ เป็นเป็นเป็นหน้าผาเป็นเทือกหินเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใจบ่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่เราลงไปโอ้ปลาเพี้ย ปลาเพี้ยเบอร์กาแต่ละตัวนี่มีไซส์สามไซส์สี่มันเนี่ย ห้าหกโลก็มี นี่ตรงนี้แถวนี้เรามาดำหมดแล้วนี่ เมื่อก่อนนะดำยิงนะ
มันไม่ลึก
ฮะ
มันไม่ลึกกว่า
ประมาณห้าหกเมตร บางจุด ป้าดวงเบ็ดของแท้ได้วะ
เล็กหน่อย
ของเราใช้ในเบ็ดตกสปิวนึงไหมเบ็ดปนิน
อยู่ อ๋อไม่อยู่
<laughs> มีหน้าของเรามันเหยียด
อ๋อไม่อยู่หรอก
อันนี้เล่นอะไรกามาบ่นี่หรือของอะไรนี่
เล่นกามาทุกเหลีย
ฟ้ามันติดอะไรนั่นน่ะ
ฮะ
เป็นเป็นกอง
จับนี่จับดิ
เฮ้ยโดนอะไรวะโดนโดนขายเปล่า
จับเลยจับเลย
เฮ้ยปลายังนะปลายังนะ
ปลาเพี้ยปลาเพี้ย ว่ามันติดข่ายเขา
ติดมองครับ ขายติดมอง
อืม ปลาปาก
ใช่ไหม
ว่าของเขาปล่อยเขาเถอะติดติดมองเขา
ใช่ไหมติดมอง
มันติดมองนึกว่ามันเป็นอะไร
บอบอบอ เสียเสียเย็นตรงนั้น
ติดมองมันติดข่ายเขา
โอ้ปลาปากตัวน่ะ
ปลาปากปลาปากตัวน้อยนี่รุ่นนี้เราไม่ยิงนี่นะถ้าเราช่วงเราดำยิงนะ ไซส์นี้ปล่อยผ่านอย่างเดียวนะ
ผู้ดำยิงมันต้องปล่อยผ่านเลย
เจอเจอรุ่นนี้ปล่อยผ่านอย่างเดียวไม่ยิงตัวน้อยโพด อืม
นี่
นี่บ่เหยื่อ
เหยื่อนี่แหละ เหยื่อนี่ดีนะ ดี แต่ว่าถ้าเหยื่อ ที่อื่นไม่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 กินนะ ไม่ไม่ใช่ว่าโฆษณานะแต่เรื่องเป็นเรื่องจริงนะ ถ้าสูตรไม่ถึงมันก็ไม่กินนะ
ใครทำนี่
ไอ้ไอ้บอลนี่แหละ
บ่ กลิ่นแปลกๆนะ
อืม มันผสมหลายอย่างเลย พวกหอยพวกอะไร
ไข่ ไข่เยอะไข่วัวเยอะ
ใช่มันต้องใช้ไข่เยอะเพราะว่าให้ให้มันนั่นไง ต้องให้มัน
โอ้นี่บ่มัดอย่างนี้เลยบ่ ปลา เด็ก ตึก โอ้มันกินอยู่แค่นี้บ่ มิน่าล่ะของเรามันไม่มันไม่ยอมนั่นทักทีไอเราละฟาดแม่งออกไปนู่น <laughs> โอ้ถึงว่า แต่เราแต่เราดำยิงปลาคังเราก็เห็นมันอยู่แค่นี้เลย
มันก็อยู่ที่แหละ
มันอยู่ใกล้ๆอย่างนี้แหละ
มันพักผ่อนมั้ง
โอ้เดี๋ยวทีมทีมทีมงานสายดำเมื่อวานนี้ของเราไป ตกอยู่แก่งอาฮองกันนะ เขาเอาไส้เดือนอย่างเดียวเลยไหม มันลง YouTube ไปตัว ยังไม่ทันวางคันดึงแล้ว
ก็หย่อนหย่อนนี่หย่อนหย่อนหย่อนข้างๆนี้
ไม่ไม่มันโยนออกไปประมาณนี้แหละ โยนเหมือนกันนี่แหละ ทิ้งลงแป๊บเดียวดึงแป๊บเดียวดึงนะ แสดงว่าไม่ค่อยมีคนไปตกนะแถวนั้นนะ
เราว่าจะไปอยู่ ปลามันเยอะตรงนั้นน่ะ
ใช่ใช่นัดกันอยู่พรุ่งนี้นะไปบ่ล่ะ
ว่าจะไปอยู่ดูงานก่อน
วันนี้ไม่ใช่ทางผมนะครับวันนี้
นี่นี่นี่ ไปสวย
ปลาติดติดขายก็ไอตัวนั้นไงตรงนั้นด้วยนะ โอ้ตัวใหญ่วะเฮ้ย ไซส์เกือบโลอยู่นี่
จับดินี่ต้องจับ โตเลย
ไม่เอาหรอกของเขา ไปขโมยของเขามันบอกมันบอกค่อยหมานเนี่ย
จับสภาพเดี๋ยวเขาเอาไว้ให้เขากิน
เออเอาให้เขากิน โหนี่เล่นไกลเลย โยนไกลเลย สองตัวน่ะไซส์ประมาณเดียวกันเลยนะติดอยู่ตรงอีกตัวหนึ่งอยู่คายนะ
แรงๆอย่างนี้มันก็ไม่ค่อยอยู่
ฮะ
ปลามันจะอยู่ เชื่อตรงนี้มันไม่ค่อยแรง
โอ้มันอยู่ใกล้ๆดิ คันเดียวเลยเลยบวุฒนั่งมันตกปรากฏเลยนะนั่งถือเลยนะ
คันเดียวดิจริงๆมันกินแล้วนี่มันมีตัวมันกินแล้ว
ใช่ไหม
เออมันกินเลยมันไม่ได้มันไม่ได้รอนานนะ
อ๋อ
กินไม่กินเลย
บอลเล่นมือถือถ่ายเลยบ่บอล <laughs> มันบ่เปลืองแบตมันยังบ่
เรื่องอยู่ครับ อันนี้ลูกเอาโกโปรไป
อ๋อ ตัวนี้ก็ตัวใหญ่ไปติดข่ายดิปลาปาก
ใหญ่
เนี่ย ตกคืนเนี่ยแม่งโคตรสุดยอดเลย
ใช่ไหม กลางคืนต้องถ้าจะมาตกต้องคุยกับกับนปขเหมือนกันวันนั้นก็อยู่นี่แหละไปดูเราเมื่อกี้ วันนั้นอ่ะที่ไปไปดูเราแต่เราตัดออกมันมีปลา มันมีปลาเสือตอ ในคลิปไหนก็เลยตัดตัดออก ปลาปากครับปลาปากแม่น้ำโขงติดตะข่ายเขานะครับตอนนี้ ช่วงนี้น้ำแดงครับปลาจะเยอะหน่อย ปลาตื่นน้ำครับ ตัวไซส์ประมาณครึ่งกิโลได้ตัวนี้ เนี่ยปกติจะมีคนมาตกอยู่ตรงนั้นน่ะใครของบอลได้มาตกไหมหรือใคร
ไหนครับ
เนี่ยตรงเพิงตรงนี้เห็นไหมที่เป็นหญ้าขึ้นเนี่ย
บัว
ช่วงน้ำใสทุกวันนี้ผมมาดำเนี่ยมันจะมีเป็น เป็นเต็นท์เลยเด้
เขามานั่งตกอยู่ว่าสิ
อืมเขาจะกางจะกางเต็นท์เลยนะ ทำเป็นเป็นสแลมเป็นอะไรออกมามีคนนั่งตกเต็มเลยเด้ตกปลาคังนี่แหละตรงนั้นตรงที่เป็นหญ้าขาวๆนะ
นี่โขดหินเลยเนี่ย ใช่ไหม
ฮะ
อันนี้โขดหิน
ใช่โขดหิน ช่วงตรงนั้นเนี่ยลึกจะมีช่วงลึกช่วงตื้นมันจะเป็นช่องมันช่อง ช่วงน้ำใสพากันมาดำยิงเนี่ยลงไปปลาเพี้ยนี่มีสี่ห้าโลนะ
เหรอ
แต่มันมันหันหันปืนไม่ทันมันเพราะว่า กระแสน้ำมันแรง
ลึกประมาณกี่เมตร
มันแล้วแต่จุดนะบางจุดก็เป็นสิบปุ่นเนี่ยลงไปนะ เพราะน้ำน้ำมันวนมันหมุนนะมันดูดเราลงไปนะ ต้องมีตีนกบเวลาไม่งั้นไม่งั้นขึ้นมาไม่ได้มันต้องตีขาสวนน้ำขึ้นมา
โอ้
ถ้าดำตัวเปล่าลงลงไม่ได้เลย ต้องต้องใช้ตีนกบอย่างเดียว
ทำไมชำนาญจริงโอ้โห
แล้วก็ต้องต้องพกมีดลงไปด้วยเพราะว่ามีตะข่ายเก่า ลงไปเวลามาพันแล้วก็มีดปาดปาดปาดออกก็เลย
ดำลงไปเจอปลาผอบ้างไหม
เจอแต่ยิงไม่ทันเพราะว่ามันมองไม่ค่อยเห็นเห็นตอนมันจะหนีแล้วเห็นเห็นแค่หางมันสะบัดอย่างเงี้ยอยู่อยู่บนหัว
ใช่ไหม
เยอะมาเป็นฝูงนั่นแหละแต่มันมันไม่เห็นตัว เพราะสีมันออกขาวๆตอนน้ำใสๆมันกลมกลืนกับน้ำมันไม่เหมือนปลาพวกปลาเพี้ยปลาอย่างอื่นมันเห็นเป็นตัวเลยดิ
อ่า
ปลาขาวตอนนั้นไปยิงอยู่ปลาโคก็ยิงไม่ทัน
อืม
ประมาณแปดโลกว่าแล้วตอนนั้น เห็นแต่หาง
มีอาการแล้วมีอาการแล้ว ปึ๊กกันหนึ่งเว้ย
อืม
โอ้โมเมนปากโคตร โมเมนปากครึ่ง
มาเล็มเหยี่ยว
ปึ๊ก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 
ว่าปึ๊กปึ๊กปึ๊กไม่ใช่ปลาขาวว่ะ
เฮ้
บอกปลาขาวก็ปลากระแยงกันทงเลยเด้อ <laughs>
ปลาขาว เป็นพวกตะเพียนหางแดงตะเพียนไฟครับ อยู่กันเป็นฝูง
ถ้าเป็นปลากดนี่ปลากดครั้งนี้มันบอกปึ๊กเด้มันดึงบาดเดียวหัวทิ่มหมดเนี่ย
ปึก ปึกปึกปึก ปึก ปึกนี่จะเป็นปลาขาว
อืมถ้าตอดรัวๆนะ ถ้าเป็นตระกูลพวกปลากดมันจะตอดหนักๆแน่นๆเลยนะตึบ
ใช่
ตึบสองนี่มันดึงเลย <laughs> มันไม่มีแบบตึกๆหรอกมันดึงเลยยวบไปเลยนะส่วนมากนะ ลูกมงลูกหมุนไม่ได้ใช้กันเลยตัวนี้ใช้เป็นลูกมองกันเดียวเลยนี่
ไม่ได้ เคยมาใช้แล้ว เมด
ใช่ไหม เปลือง
ได้น้ำหนักไม่ได้อีก ไม่มีผลด้วยแหละ
อืม
เออเว้ย ปลาขาวล้วนๆเลย
อย่างนี้ลงมาต้องพกฟางมาเยอะตัวนี้
ผมบอลใช้เอ็น
<laughs> ว้า
เอ็นสิบปอนด์ขึ้นไป
ผูกหินเนี่ยนะ
แล้วแต่ใครจะถนัด
นั่นไง
โอ้ ผมก็จะหลุดออก
อ๋อ ส่วนมากก็จะผูกหินเอาต่างหากอย่างเงี้ย
ใช่ แป๊บเดียว ฟางอาจจะมัดง่าย แต่คนถ้าคนเก่งเงื่อนก็มัดแป๊บเดียวต้องกลัว คนเก่งเงื่อนก็มัดแป๊บเดียวครับ โอ้น้ำแรงน้ำแรง ใช้ก้อนสวยๆหน่อย มันแป๊บเดียว โอ้ปล่อยใช่ไหม
โอ้ได้เหมือนกัน ตัวแรก
อ่าเอ้ย
นี่ตัดเอ็นไหม <laughs> เอ็นสั้นเกิน
เอาเอ็นเสียมาใช้นะครับ อย่าเอา อย่าเอาเอ็นเอ่อ
เอ็นดี <laughs> เสียดายของ
เอ็นดีมา เอ็นที่แบบว่า
เราเอาออกจากลอกอ่ะเอ็นที่หมดอายุแล้ว
ใช่ เอ็นที่เราไม่ใช้เราเปลี่ยนสายเงี้ยครับสิบปอนด์สิบสองปอนด์กำลังดีครับสิบปอนด์ผมว่ายังเล็กไปต้องสิบสองขึ้นนะครับ นี่ฮะดูจะได้รู้เลยว่าเป็นเอ็นเก่า
<laughs>
หน่อยๆฮะ เข้าก็แป๊บเดียวครับ แน่นไปหน้า เสร็จแล้ว ใส่เหยื่อ
ของบอลนี่เน้นไขเยอะตัวนี้
ใช่ครับ ไขกับสำลีถ้าจะตกน้ำไหลนะ ถ้า
เอาไม่ไม่ไม่ได้ใช้นุ่นเหมือนของพี่ป่ะ ไม่ไม่ใช้นุ่นป่ะ
นุ่น
อืม
นุ่นนั่นแหละสำลีนะนุ่น ใช้นุ่น
สำลีมันเหนียวมันไม่ค่อยขาด ต้องใช้นุ่นเนาะ
นุ่นเอามาปั่นอีกที
อืม
ใช้นุ่นก็ใช้นุ่นหมดนั่นแหละครับผมพูดผิด
เพราะว่าภาคกลางเขาเขาไม่ค่อยให้มีนุ่นเนี่ยเขาเล่นแต่สำลีกัน ถ้าภาคกลางนะ <laughs> หานุ่นไม่ค่อยได้
ผมเยอะครับ
ไปแล้วครับส่งเหยื่อครับไม้ไม้ที่สองครับ ไม้แรกเจอปลาขาวลุมนะครับ <laughs> ไม้แรกโดนโดนปลาขาวลุมก็เลยไม่ได้ตัวครับ มาลุ้นกันที่ไม้สองครับ จะเจอตัวหรือเปล่า
หาตรงเวิร์นน้ำนิ่งนี่นะ เวิร์นน้ำนิ่งนะครับ ต้องเช็คหินด้วยนะครับว่ามันตกอยู่ยังไง น้ำลึกนะครับอยู่นี่ นะครับ พอหินมันตกถึงพื้นมันยังดังตุบนะครับ ตกถึงพื้นมันเอาเลยเว้ย ปลาขาวเนี่ย
ดึงแล้วป่ะ ตึ๊บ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 
ขาวนะครับช่วงนี้
ปลาขาวเยอะเลยพวกปลาหางแดงอะปลากระแหนะ
เทียบเลยแบบ
ดำลงไปมาเป็นฝูงเลยนะ วุด
เยอะ
ปลาขาวตัวรุ่นกล่องกล่องไพ่นะ ตอนเราดำยิงปลาดิโอ้ยเป็นล้านตัวลงไปนะ
ใช่ไหม
<laughs> มันเข้ามาลุมนะ จนไม่เห็นเลยมองแล้วไม่เห็นอะไรนะ ช่วงนี้แหละน้ำแดงปลาคังมันกินดี
แดงแรก
เอาเอาเรือล่องตกไม่ดีบ่บอล
เรือล่องตกก็ดีครับ
มาแล้วครับ
โอ้โหไม่ทัน
อยู่ไหม
ไม่ทันไม่ทัน
สวนไม่ทันนะครับ เหยื่อยังมีเอาต่ออีกรอบ
ตกเรือก็ต้องดูแลวน้ำด้วยครับ ต้องดูน้ำด้วย อย่างเงี้ย ต้องตั้งเรือไว้นู่นนั่นแหละ
อืม
ให้เหยื่อมาตกนี่ ตะกั่วตะกั่วตอน ตอนตกอยู่บนเรือนะฮะ ตะกั่วลงพื้นไปมันกิ้งกิ้งกิ้ง มันจะกิ้งไปเลย
ใช่
แล้วถ้ามันจะไปชนหรือมันไปเกาะอะไรปุ๊บคันเบ็ดมันจะงงลงฟูบ
อืมนั่นแหละ
ต้องให้เกาะครับ ไม่เกาะไม่กินเลย ต้องให้ตะกั่วไปเบรกชนหินชนตออย่างเงี้ยถ้าเหยื่อเราอ่ะใช้เหยื่อใช้ชิ่งประมาณวาหนึ่งเหยื่อเราก็จะไปวนอยู่แถวนั้นแหละ
อ๋อ อืม
ถ้าเจอปุ๊บกินเลย ไม่ยาก ถ้าเจอหลุมมันอ่ะ ตกมาหลายปีเหมือนกันตกมาปีนึงเต็มๆ
ใช้สายเบอร์อะไรนี่กี่ปอนด์นี่
ตัวนี้ห้าสิบปอนด์ครับ
เล่นห้าสิบเลยนะ
ใหญ่ไปนี่ สี่สิบกำลังดี แต่ถ้าสี่สิบ สายหน้ามันสามสิบมันอาจจะเล็ก
สายสายของอะไรซูฟิกป่ะหรืออะไร
ครับ ไซลีน
ซูฟิก ไทลิน นึกว่าซูฟิกท็อปลอน สายไทลินก็เหนียวโคตรเหนียวอ่ะ
เหนียวครับ จะโดนสักตัวไหมเนี่ย
ยังว่าอยู่เนี่ยลุ้นอยู่เนี่ย ต้องตกปลากดเหลืองหน้าหน้าน้ำแดงเวลามันตามฝายประตูน้ำน้ำมัน
มันอันนั้นน่ะ
ทิ้งลงดึงทิ้งลงดึงเลยอย่างเงี้ยเนี่ยวางคันไม่ได้แหละ ปลาเข้าห่างไปนี่ ไม่เหมือนอาฮองว่ะ อาฮองเยอะถ้าไปทิ้งไม่ได้เลยนี่
แม่นหรอ
ใช่ ที่เอารูปให้ดูนะแต่มัน เขาว่าเบ็ดเบ็ดเหยียดไปหลายคันอยู่เนี่ยเพราะว่ามันใช้เบ็ดเล็กมันใช้เบ็ดตกปลานิลกันเนี่ยเบอร์สามเบอร์สี่นะเบ็ดจินูบางๆเอง เพราะว่าส่วนมากไปตกก็มันตกไม่เป็นกันเนาะมันทีมงานสายดำยิงอย่างเดียวเนาะ
รุ่นนั้นใช้เบ็ดเบอร์สิบห้ากัดสบายเลยรุ่นที่เห็นในรูปนะ
อ่า
กัดสบายเลยครับ
อันนี้ใช้เบ็ดอะไรเบอร์เบอร์เท่าไหร่นี่
สิบห้า
อืม
ปลายอนยังติดเลยนะ
<laughs> เป็นไงวุฒิมีอาการวอทางนั้นน่ะ นี่ก็ว่าจะไปทำเหยื่อไว้ใหม่อยู่นี่ สั่งไข่วัวเข้ามา
ตอนไปทำเนี่ยหาซื้อไข่วัวทำตาแตก
เออ
ตอนไม่ทำเนี่ยเยอะ
ไข่วัวนะหายาก
ฮะ
ไข่วัวนะหายากไข่มันนะ
โอ้ยลงฆ่าสัตว์เนี่ย ลงฆ่าสัตว์
ต้องเอาไข่วัวมาเจียวก่อนได้เจียวไหม
ไม่ของผมใช้แต่ไข่วัวสด
โอ้ยต้องเจียวดิ
มัน ไม่รู้นะอันนี้ทำทำสูตรปลาปลากดเหลืองเนาะถ้าเจียวเจียวไม่มันมันเข้าไม่ดีไหมปลากดเหลืองไหม
หวา
สู้สู้ไข่สดมาได้ไหม ลองใส่แล้วกับเหยื่อพวกทางหนองบัวทางอุดรเนี่ย สู้เหยื่อเราไม่ได้ถ้าถ้าตกปลากดเหลืองนะ ไข่สดเข้าไวกว่า
มีแต่ปลาเล็กเล่น
ปลาขาวอ่ะปลาขาวเยอะอยู่เนี่ยปลาหางแดงอ่ะ
อืม เราต้องย้าย นู่นเลย จะกินกินตรงน้ำหยุดหยุด
ใช่ใช่
ไหลนั่น
ช่วงน้ำไม่เอื่อยเนี่ยมันอยู่
อืม มันจะอยู่กัน ทุกทีก็นั่นแหละแต่ว่าลองจาก เดี๋ยวมีตัวใหญ่เข้าไงแถวๆ ไม่ได้
แถวนี้ปลาแค่
ฮะ
ปลาแค่
เออ
เราเจออยู่
เราจะว่าอยู่
เราเจออยู่แต่เรายิงไม่ได้ยิงไม่ทัน
เนี่ยใช่ไหม
เออปลาแค่อยู่นี่นะ
บักบอลก็ได้อยู่นี่หรอมาแค่น่ะ ตอนที่มัน ลงมาขี้ เนี่ยเราก็จะหาอะไรมาจุดมาแค่อยู่
ปลาแค่ต้องลูกปลาเหรอ
อืม วันหลังเนี่ยเราจะมากลางคืนอยู่เนี่ยชวนพี่ยุทธมากลางคืนจะเอาลูกปลาดุกมาตก คิดว่าน่าจะโอเค เนี่ยเราว่าช่วงนี้เริ่มกินแล้ว ไม่รู้ว่า กิโล ไม่กินตรงนี้รู้เรื่องเลย
<laughs>
มันลึกใช้ได้นะ
ลึกนะ ไม่ใช่ตื้นนะแถวนี้
เพิ่งตกถึงพื้นน่ะ
มีเชือกตัวนั้น เชือกเพียก
ปลาเขาน่าจะได้เยอะนะปลา
ใช่ หลายตัวนี่เดินมาสองสามตัวนี่ติดไข่นี่
อันนี้เพียกอะไรวะ
ฮะ เพียกกลางแม่น้ำ ใส่เบ็ด เบ็ดปลาเพาะปลาออด ปลาคังทุกทุกปลาแหละเบ็ดยาเม้นน่ะ
ตั้งคันได้มั้ย จริงๆเขาไม่ให้ตั้งคันนะ
ระวังมันดึงลงน้ำนะ <laughs>
อืม
สำคัญได้ปลาเค็งนี่
ว่ามัน ส่วนมากมันติดไม่ไม่ไซส์ใหญ่หรอกเท่าแขน
อืม
ปลาแค่หน้าเยอะพี่
อืม
เราโคตรอยากได้เลย
ลาบอร่อยได้ปลาแค่หากินยากด้วยตลาดก็ไม่ค่อยมีขาย
ไม่มีหรอก ได้ปลาแค่สักตัวสักสามโลเงี้ย
แต่ อย่าว่าแต่ปลาแค่เลยปลาเค็งหาซื้อยากเลยตลาด <laughs>
ปลาเค็งเราตกเองได้ไง ปลาเค็งนี่เอาพอดีนี่ไม่กินแน่นอน
ตอนแรกนี่เราว่าจะไปทำคลิปอยู่แถวน้ำพานแล้วได้วันนี้ หายิงปลานิล
อืม โอเคไหมพอดีเนี่ย
แต่มันรสชาติไม่ค่อยเท่าไหร่ถ้าคนชอบ
ไม่อร่อยที่น้ำพานอ่ะ
มันมันมันมีกลิ่นแหน
กินมาหลายครั้งแล้ว เจอ
ปลาปลามีกลิ่นแหน
มีกลิ่นแหนเยอะ
แต่บางบางคนเขาก็ชอบว่าปลาปลาธรรมชาตินะ
ไม่จะจะที่อื่นโอเคอยู่แต่ว่าน้ำพานไม่โอเค
แต่ตัวมันใหญ่ได้ปลาน้ำพานนะ
เจอขึ้นมากินหลายครั้ง
ไซโลกว่ามันเนี่ย
สู้ปลากระสุนไม่ได้ว่าแม่ง น้ำพานชอบกระสุนตัวใหญ่ ปลาน้ำโขงแม่งโคตรเยอะเลยนะ
อืม
ถ้าคนไม่เคยมาลงมาอะไรไม่รู้ไม่รู้นะปลาโขง
เขาบอกปลาไม่มีปลาไม่มีไม่มีไงกูดำลงไปแม่งเพียบเลย
แม่งโคตร
<laughs> เคยบอกมันน้อยแต่มันแค่มันฉลาดขึ้นมันมันไม่ค่อยจะโดนขายไม่ค่อยจะติดเบ็ดเขา
น้ำขึ้นเมื่อกี้พวกลงขายแม่งโคตรเอา
โอ้โหได้เพียบเลยนะ
จนเขาไม่เอา
ปลาถูกแล้วอันนี้มันโดนขายเยอะ คือเหมือนฝนจะตกเลยวะเฮ้ย
ลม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 ไม่ใช่เลย
วันนั้นมาเดือดดำยิงอยู่นี่แหละพายุมาโอ้แม่งฟ้าผ่าครับถ้าฟ้าฟ้าไม่ผ่าไม่หนีได้วันนั้นน่ะ เปี้ยงเปี้ยงลงไอ้เราดำอยู่เนาะ <laughs> เสียวยิบหายเลย ขึ้นสูงเป็นเมตรนะวุฒ
เห็นอยู่มันนั่นน่ะที่ลงมือ
เออขึ้นฟ้าผ่าทางฝั่งลาวมันเส้นมันเส้นมันนะลงนะ พากันดำยิงปลาปลากำลังเข้าเนาะ
โอ้มีอาการตอดเลยเว้ย มีตัวนะ
เงียบเลยวะ
อืม
นี่ อยู่ตรงเนี้ยวันกินเลย เนี่ยหลังจากเนี้ยไม่มี